สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคนพบกับป้าจุ๊บชาแนลคนกาฬสินธุ์ค่ะ คลิปนี้ป้าจุ๊บจะมาพูดเกี่ยวกับฝรั่ง สายเปย์ให้ทุกคนฟังนะคะ ฝรั่งสายเปย์เราจะดูยังไง อันนี้เอาประสบการณ์ของป้าจุ๊บนะคะทุกคน จากที่ป้าจุ๊บได้เห็นมาเนาะฝรั่งสายเปย์ที่ป้าจุ๊บได้รู้จักเนี่ยป้าจุ๊บไปทำงานเนาะตอนนั้นป้าจุ๊บทำงานใน เกสต์เฮาส์นะคะทุกคนหลายปีมาแล้วเนาะ10 กว่าปีให้หลัง เกสต์เฮาส์เล็กๆ แห่งหนึ่งในตัวจังหวัดป้าจุ๊บเข้าไปทำงานเนาะไปทำงานอยู่ได้1 เดือน ก็ทำงานก็ทำทุกอย่างนั่นแหละจ้ะตามที่เขาจ้างเนาะแล้วได้รู้จักกับฝรั่งที่เข้ามาเช่าเกสต์เฮาส์นะคะทุกคน เช่าเกสต์เฮาส์อยู่2 อาทิตย์ ฝรั่งคนนี้โอ้โห กระเป๋าหนักกระเป๋าตุงค่ะทุกคน <laughs> เราไม่ต้องคุยอะไรเลย เย็นมาเนี่ยเขาถามเลยนะ ถามเลยว่าจะกินอะไรไหมเขาจะจ่าย อันนี้เป็นประสบการณ์ของป้าจุ๊บนะไม่มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคะ ทุกคนเอาประสบการณ์ตรงๆของป้าจุ๊บเนาะมาเล่าให้กันฟังเนาะเราก็งงสิเอออยู่ๆฝรั่งมาชวนเราไปกินข้าว มาชวนเราไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งในที่นี้ก็ไม่ได้ไปเดินห้างนะคะ ทุกคนไปนั่งตามตลาดที่อยู่ในตัวจังหวัดนั่นแหละจ้าตลาดโต้รุ่ง <laughs> สายเปย์ของป้าจุ๊บเป็นแนวนี้นะทุกคน เขาจะพาไปเลี้ยงกับข้าวกับปลาอยากกินอะไรอ่ะ พาไปซื้อไปกินหมด แต่ว่าสายพวกเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรเงี้ยเขาไม่ได้หาให้นะทุกคนคะ อันนี้มันเป็นสายเปย์ของป้าจุ๊บนะ แต่ของคนอื่นป้าจุ๊บก็ไม่รู้หรอกนะทุกคนเขาก็ทุกทุกวันเลยค่ะทุกคน เออ ทุกวันเลยนะ อาจจะตลกด้วยซ้ำไป เขาก็ไม่ได้ว่าเชิงชอบเราแบบชู้สาวนะ อะไรเงี้ยไม่ใช่หรอกค่ะทุกคนตามที่ป้าจุ๊บคิดนะป้าจุ๊บคิดว่าเขาคงอยากจะมีเพื่อนนั่งกินข้าวนั่งคุย เขาก็พูดภาษาไทยได้หน่อยๆค่ะ แต่ว่าก็ไม่เยอะ ก็ประมาณว่าหาเพื่อนกินข้าวนั่นแหละจ้าทุกคน อันนี้สายเปย์ของป้าจุ๊บจะเป็นแบบนี้แต่ของคนอื่น <laughs> ป้าจุ๊บก็ไม่รู้ค่ะ เขาจะพาไปนั่งตลาดโต้รุ่ง จะกินอะไรจ่ายให้หมดค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่จะเต็มโต๊ะนะคะ เราจะมีความสามารถในการกินได้สักเท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะทุกคน แค่กินแค่อิ่มน่ะ เออ <laughs> ของป้าจุ๊บมันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนฝรั่งสายเปย์ป้าจุ๊บอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะ สายเปย์ของคนอื่นอาจจะไปเที่ยวห้างช้อปปิ้งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อของแบรนด์เนมนะคะ หรือฝรั่งจ่ายเยอะจ่ายหนักซื้อทองซื้อหยองให้ อะไรอย่างนี้มันก็มีเนาะแต่เนี้ยเป็นฝรั่งสายเปย์ของจุ๊บแบบฉบับนี้ค่ะทุกคนก็ไม่รู้ทุกคนจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> เอามาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าป้าจุ๊บอะเจอสายเปย์แตกต่างกันออกไปนะ อันนี้เคสหนึ่งอีกเคสหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวป้าจุ๊บจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคน อันนี้เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะว่า เออ แบบนี้ก็มีเนาะสายเปย์แบบนี้ก็มี พาเราไปกินอย่างเดียวค่ะ <laughs> เราก็เออ ส้มตำเนาะเราตอนนั้นป้าจุ๊บกินเผ็ดได้อยู่ก็ชวนเขากินส้มตำเขาก็ลองกินดูนะทุกคน แต่ว่าเขากินเผ็ดไม่ค่อยได้เขากินได้นิดเดียวก็ไม่เอาละเขาก็เลื่อนเลื่อนจานส้มตำนะมาให้เรากินเราก็เออเนาะขัดไม่ได้ เพราะว่ามันจะเสียมารยาทแล้วก็กินกินนิดหน่อยก็ เราก็บอกเขาว่ามันเผ็ดเนาะ spicy อะค่ะ ก็บอกเขาว่า I don't like อยากจะก็บอกเขาเขาก็โอเคโอเค ไม่เอาก็คือไม่กินต่อก็ทิ้งไปอย่างนั้นจ้ะก็เลิกลากันไปเนาะเนี่ยสายเปย์ของป้าจุ๊บเป็นแบบนี้นะทุกคนของทุกคนเป็นแบบไหนเอามาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ทุกคน อันนี้สายเปย์แบบสายกินนะทุกคนสายกินนะ <laughs> ไม่ใช่สายซื้อของแบรนด์เนมนะไอเดี๋ยวของแบรนด์เนมเนี่ยป้าจุ๊บจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งป้าจุ๊บรู้จัก โอ้อูฟู่เลยค่ะ เป็นหนุ่มสเปนค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ฝรั่งคนนี้สายเปย์คนนี้เป็นสายเปย์สวิตค่ะ สายเปย์ที่แบบพาเราไปกินตามตลาดค่ะ เดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคนมันมีเรื่องฮาๆสนุกสนานของฝรั่งมาเล่าให้ฟังเยอะประสบการณ์ที่ทำงานในเกสต์เฮาส์นะคะได้เจอเยอะเลยค่ะ